สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาอธิบายเกี่ยวกับการสร้างจดหมายเวียนและสาธิตวิธีการทำแบบคร่าวๆนะคะ จดหมายเวียนคือการทำเอกสารหลายฉบับที่มีเนื้อความเหมือนกัน เอกสารแต่ละฉบับแตกต่างเฉพาะบางส่วนของจดหมายเท่านั้น ตัวอย่างจดหมายประเภทนี้ได้แก่หนังสือเชิญประชุม หรือเกียรติบัตรเอกสารนี้จะมีข้อความเหมือนกันทุกฉบับนะคะ แต่ละฉบับจะแตกต่างกันเฉพาะชื่อและที่อยู่เท่านั้น องค์ประกอบของจดหมายเวียน หนึ่ง เอกสารหลัก คือเอกสารที่จะเริ่มต้นเป็นเอกสารแบบฟอร์มข้อความของจดหมายที่ได้กำหนดให้มีข้อความขนาดรูปร่างที่เหมือนกัน เพื่อใช้เป็นต้นแบบของการพิมพ์จำนวนมาก สอง แหล่งข้อมูล คือข้อมูลรายชื่อและที่อยู่ผู้รับซึ่งส่วนใหญ่จะเก็บอยู่ในรูปแบบของตารางนะคะ หลักการสร้างจดหมายเวียน การสร้างจดหมายเวียนจะต้องสร้างไฟล์เอกสารสองไฟล์ด้วยกันดังนี้ หนึ่ง แฟ้มจดหมายหรือแฟ้มเอกสารหลักคือเนื้อความของเอกสารที่พิมพ์ไว้ใน Microsoft Word สอง แฟ้มข้อมูลที่ต้องการผสานเข้ากับแฟ้มเอกสารหลัก การจัดเก็บข้อมูลต้องจัดเก็บในรูปแบบของตาราง Excel หรืออาจจัดเก็บในรูปแบบฐานข้อมูลที่สร้างจากโปรแกรม Microsoft Access นะคะ เราก็จะสาธิตการสร้างจดหมายเวียนนะคะ อย่างแรกคือเราต้องมีสองไฟล์นะคะ คือ แบบฟอร์มจดหมายเวียนหรือว่าที่เราจะทำนะคะ แบบจดหมายเชิญ ขออนุญาตหนังสือ ขออนุญาตนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม หรือเชิญผู้ปกครองประชุมนะคะ หรืออื่นๆนะคะ แล้วก็จะต้องมีไฟล์รายชื่อนะคะ ที่ว่าเราจะใช้นะคะ ให้ใช้เป็นโปรแกรม Microsoft Excel ทำนะคะ ที่แนะนำนะคะ แต่ว่าอาจจะใช้อย่างอื่นด้วยก็ได้ อย่างแรกนะคะ เราก็เตรียมรายชื่อแล้วก็แบบฟอร์มเสร็จใช่ไหมคะ เราก็เข้าที่แบบฟอร์มเอกสารของเราเลย เราจะให้รายชื่อของ ของรายชื่อนะคะ ที่ว่าเราจะใช้นะคะ ให้มาขึ้นตรงนี้นะคะ อย่างแรกเราก็กดที่การส่งจดหมาย เลือกผู้รับใช้รายชื่อที่มีอยู่นะคะ แล้วเราก็เลือกไฟล์ที่ว่าเราสร้างไว้เลยนะคะ ครั้งแรกนะคะ มันจะไม่ขึ้นแบบนี้ เราก็กดตรงคำว่าแทรกเขตข้อมูลผสานแล้วเราก็เลือกนะคะว่าเราจะเอาอะไรบ้าง อย่างเช่น เราเอาชื่อ แล้วก็เคาะหน่อย แล้วก็นามสกุลอย่างนี้นะคะ จะให้เห็นเป็นชื่อเลยก็กดที่ว่าแสดงตัวอย่างผลลัพธ์นะคะ ก็จะขึ้นเป็นชื่อเลย แล้วเราก็มากดไล่ดูก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามที่ว่าเราสร้างไว้นะคะ สิบเอ็ด ก็คือไม่มีแล้วเรามีแค่สิบนะคะ เรามาดูแบบรวมๆก็กดตรงนี้ค่ะ อยากดูหลายๆแผ่นไม่ใช่เป็นแผ่นเดียวแบบนี้นะคะ ก็กดตรงนี้เลย เสร็จสิ้นและผสานกดแก้ไขแต่ละเอกสารนะคะ เราจะเอาทั้งหมดเลยก็ได้ หรือเราจะเอาชื่อนี้จากชื่อที่หนึ่งถึงห้าหรือยังไงก็ได้นะคะ แต่นี่จะเลือกทั้งหมดนะคะ ก็กดไปเลย ก็จะขึ้นเป็นของทุกคนนะคะ นี่ นี่นะคะ ก็จะขึ้นของทุกคนที่เราสร้างไว้เลยนะคะ มีประโยชน์ช่วยในการประหยัดเวลานะคะ เราจะต้องไม่ต้องมาพิมพ์เองหมดนะคะ ก็จะทำงานรวดเร็วขึ้นค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอการสร้างจดหมายเวียนเพียงเท่านี้นะคะ